ครับผมวิธีดูแลรักษาความสะอาดของเครื่องนะครับผมและวิธีใช้งานนะครับผมอันดับแรกนะครับ กรวยตัวนี้สามารถถอดออกได้นะครับผมทำความสะอาดล้างได้นะครับ วิธีถอดนะครับ ยกขึ้นได้เลยครับ ตัวแรกนะครับ ชิ้นแรกนะยกออกได้เลย ชิ้นที่สองดันขึ้นนะครับอ่านะครับผม ชิ้นที่สามหมุนออกได้เลยครับ หมุนซ้ายนะครับผม อ่าทำความสะอาดออกมาทำความสะอาดล้างเช็ดได้หมดเลยนะครับผมอ่าวิธีใส่นะครับผม ตัวนี้ เอียงนะครับผมดันเข้าไปนะครับผมแล้วก็หมุนฝากลับนะครับ ส่วนล็อกก็ ใส่ให้ลงล็อกนะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับผมจะมีรูนะครับผมกับรูท่อนะครับ เอาให้เข้าตรงรูนะครับผม อ่าตัวนี้จะดันลงยากนิดนึงนะครับอ่า ส่วนตัวนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยก็เสียบได้เลยนะครับผม ครับผมวิธีนะครับผมปุ่มนะครับผมปุ่มสีเขียวเป็นปุ่ม cleaning นะครับผมเป็นปุ่มล้างท่อนะครับ ส่วนมากอาทิตย์หนึ่งเราจะล้างทีนึงนะครับผมแต่ลูกค้าสามารถล้างได้ทุกวันนะครับผมวิธีล้างก็กดเลยนะครับ กดแช่เลยครับให้ดังสองทีแบบนี้นะครับผม เครื่องจะล้างสามท่อให้เราเลยนะครับผม ครับผม สำหรับปุ่มสีแดงเป็นปุ่ม cup test นะครับผมเป็นปุ่มเช็คแก้วว่าแก้วลงหรือไม่ลงนะครับ เราสามารถกดดูได้เลยครับ อ่ากดดูได้เลยครับ แล้วเราก็ดูว่าแก้วโลลงไหมนะครับอ่าครับผมก็เหมือนเราเช็คแก้วเลยในตัวนะครับ ผมว่าบางทีแก้วไม่ลงนะครับผม